ข้าวไข่เจียวเราต้องใส่ซอสมาบินก่อนจะกินไข่เจียวเพราะว่า มันใส่แล้วมันอร่อยเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่ามันอร่อย มีจะกินแบบชิวๆเป็นแมวแมวแม่แมว อร่อยดี อร่อยดีไหม ตรงแรกไข่เจียวไม่พอ
Là lúc mà mìnhเอามันถ้ากระตุ้น
ผมพอแล้วจานนึง
เรื่องไปนั่งกิน
ปลายอไข่เจียวอร่อยจริง
อืม
8 นาทีแล้ว
หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับใช้เวลาไปประมาณ16 นาทีนะครับกับไข่เจียว4 จาน